สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ คนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาดู วิธีการเพาะตัวเล็กนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้1อาทิตย์แล้วนะครับ หอยของเรา ก็ จะให้ดูนะครับว่า ขั้นตอนการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองตัวเล็กนะครับ ไปสู่รุ่นนะครับ จะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็วันนี้ครับผมก็ ให้เพื่อนๆสมาชิกครับมาดูนะครับ หอย ครับนี่ครับ1อาทิตย์นะครับ ก็ถือว่ายังไม่โตเท่าไหร่นะครับนี่ครับ อยู่ที่รากนะครับ อยู่ที่รากผักตบชวานะครับเห็นไหมครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ก็นี่คือ1อาทิตย์นะครับ ก็ ต้องบอกเลยนะครับว่าหอยเชอรี่สีทองตัวเล็กต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการเพาะพันธุ์นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเขาโตขยายไปแล้วครับ เขาจะ ขยายตัวเร็วมากนะครับ นี่ นะครับเห็นไหมครับ เกาะอยู่ที่บริเวณ นี่ครับ แล้วก็มาเกาะที่บริเวณขอบบ่อนะครับ จะเยอะมากนะครับ นี่ ครับ ขอบบ่อนะครับนี่ ขอบบ่อก็จะเยอะมากนะครับ นี่ ก็จะเห็นนะครับชัดเจนนะครับว่า หอยเชอรี่สีทองตัวเล็กนั้นนะครับ เขาต้องใช้เวลาในการขยายนะครับ นี่ครับ อันนี้1เดือนครับ1เดือนก็ถือว่า เอา1อาทิตย์ครับเอาไว้ครับ1อาทิตย์ก็ถือว่า ตัว1อาทิตย์นั้น สามารถที่ขยายได้เร็วนะครับ ซึ่งเราฟักจากไข่นะครับ เนี่ยนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะ พาดูรอบๆบ่อนะครับ ว่าตัวเล็กนะครับที่เรา ฟักออกมาจากไข่แล้วเราสามารถนะครับ ต่อยอดไปคือนะครับ ให้อาหารได้แล้วนะครับ ซึ่งทางเกษตรคิมหันก็ให้อาหารปลาดุกเล็กนะครับ ให้ไปเลยนะครับ หรือว่าคนที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ตัวเล็กอยู่นะครับ ยังไม่ให้อาหารก็แล้วแต่ ความถนัดนะครับ การเลี้ยงของแต่ละคนนะครับ สามารถเลี้ยงได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะเห็น หอยตัวเล็กๆนะครับ เกาะอยู่บริเวณ รากผักนะครับ พืชผักที่เราให้ไปครับ นะครับ ส่วนใบไผ่นะครับ ใบไผ่ที่หล่นลงมาทางเรานะครับ จะไม่นำออกนะครับ ถ้า ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้ก็ไม่มีผลนะครับ เป็นผลดีด้วยซ้ำครับ ซึ่งหอยจะเกาะแบบนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ลูกหอยเกาะ ครับเอาไว้ให้หอยเกาะนะครับ ซึ่งนะครับหอยถ้าหอยได้ยึดเกาะแล้วครับเขาก็จะมีที่เกาะแล้วก็สามารถ แข็งตัวได้เร็วนะครับ แล้วก็ อัตราการรอดสูงนะครับ นี่ผมก็ทิ้งไว้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับใบไผ่นะครับที่ร่วงลงมา ก็จะปล่อยไว้ให้เขายืดเกาะนะครับ เป็นลักษณะ นี้นะครับ เขาก็จะยืดเกาะ ครับทำให้ครับตัวเขาแข็งแรง แล้วก็ อัตราการรอดสูงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกบ่อหนึ่งนะครับ ซึ่งครับ บ่อนี้เป็นบ่อเล็กตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาขยายตัวไปแล้วจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ พัฒนาการแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ จากบ่อเล็กนะครับ กลับมาสู่นะครับ รุ่นไซส์นะครับ1 เดือนนะครับไซส์1 เดือนก็จะเห็นแบบนี้ครับพัฒนาการของเขานะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองสวยนะครับนี่ครับหอยนี่นะครับ สวยมากนะครับ เป็นหอยเชอรี่สีทองร้อยนะครับ ถ้าเราเล่นในน้ำครับนี่ก็จะมีน้ำนะครับ น้ำในบ่อนะครับก็จะใสนะครับ ทำให้ตัวหอยใสไปด้วยนะครับนี่นะครับดูนะครับนี่ ใสสีสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับหอยเชอรี่สีทองร้อยนะครับนี่ นะครับ ก็แตกต่างจากเมื่อกี้ครับเป็นบ่ออนุบาลตัวเล็ก แล้วอันนี้ขึ้นมาเป็น ตัวใหญ่ที่เราคัดไซส์ออกมานะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า หอยของเรานั้นครับ สีสวยนะครับ สวยแล้วก็ คัดสรรออกมาอย่างดีนะครับ นี่ครับ หอยก็จะเกาะอยู่บริเวณ ขอบบ่อนะครับ นี่ ในระยะเวลาการเลี้ยงนะครับ ช่วง1 เดือนครับ จากตัวเล็กมาถึงตัวใหญ่นี้ครับ ก็ ให้อาหารตามปกตินะครับให้อาหารตามปกติแล้วก็ดูระบบน้ำนะครับ อย่าให้เน่านะครับ ต้องให้ใสเพราะว่าหอยเชอรี่สีทอง ร้อยนะครับ เขาจะใสทั้งเปลือกและเนื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นสนิมก็จะหัว เหลืองแต่ว่าเปลือกจะเป็นสีน้ำตาลนะครับนี่ ถ้าผู้ที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองก็จะรู้นะครับ ลักษณะหอย จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ผมนี่ครับคลิปนี้นะครับทำให้ดูการพัฒนาการจากตัวเล็กนะครับ มาสู่ตัว1 เดือนนะครับ เขาจะมีลักษณะแบบไหนนี่ครับ ผมก็จะให้ดูนะครับว่าเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองแค่1 เดือน นะครับ สามารถนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ มีลักษณะตัวเล็กๆให้เราได้ ดูนะครับว่า เราเลี้ยงเยอะ ก็มี ผลิตภัณฑ์หรือ การต่อยอดของเราได้เยอะพอสมควร แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยง จากเล็กไปหามากก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งบางคนที่เริ่มเลี้ยงนะครับ ก็เริ่มจากเล็กไปสู่ ใหญ่นะครับ ซึ่งจะทำให้เรา รู้ระบบแล้วก็วิธีการในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง นะครับ ทั้งสองสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนิมแล้วก็สีทองล้วนนะครับ ก็วันนี้ผมก็หยิบยกคลิปนะครับ ตั้งแต่ สำหรับคนที่เลี้ยงจากการฟักไข่ มาถึง ตัว1 เดือนนะครับ ก็จะเห็นพัฒนาการของเขา ว่าเราสามารถเลี้ยงได้นะครับ เหมือนกัน แต่ ผมก็การันตีไม่ได้ว่าเราปล่อยมา100ตัวนะครับ จะรอดทั้ง100ตัวเลย ผมไม่สามารถการันตีได้เพราะว่าแต่ละคนนะครับ หรือแต่ละฟาร์มเลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับ บางฟาร์มก็ตายครึ่งหนึ่ง บางฟาร์มก็ตาย สัก 10 หรือ 20% นะครับ ก็ต้องมีตัวตายเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ความ มันดูแลรักษาของ แต่ละฟาร์มนะครับ ก็นี่ครับ ก็จะเห็นตัวตายของผมนะครับนี่ ก็มีการตายเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ ทำให้ตายน้อยลงนะครับ น้อยลงนะครับ สาเหตุที่ตายนี้เราไม่แน่ใจนะครับว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ทุกฟาร์มครับต้องมีการเลี้ยงหอยตายแน่นอนนะครับ อันนี้เราไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่า อัตราการรอดของเราสูงมากนะครับ ไม่มีการตายทั้งหมดนะครับ เป็นแค่ตัวเดียวนะครับนี่นะครับ เห็นให้ดูชัดเลยนะครับ ทั้งหมดยังก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีตัวตาย ตายแค่ตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตายตัวเดียวนะครับ ก็ ต้อง ขอขอบคุณสมาชิกนะครับ ที่ ชมคลิปนะครับ แล้วก็สั่งจองหอยเชอรี่สีทองเข้ามา ตอนนี้ออเดอร์ก็ เข้ามาเรื่อยๆครับ ผมก็ จัดส่งให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ได้ครบทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งไข่หอยเชอรี่สีทองทุกไซส์ทุกรุ่นเลยนะครับ สนิมก็มีนะครับ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ที่ 098 นะครับ 219 4563 นะครับสำหรับเกษตรคิมหันนะครับ ก็จะจัดส่งให้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าไม่มีการเก็บเงินก่อนนะครับ จะเป็นการส่งปลายทางทั้งหมดนะครับ ในเมื่อของถึงหน้าบ้านของ สมาชิกแล้วนะครับ สามารถจ่ายตรงนั้นได้เลยนะครับ ไม่มีการโอนก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็อีกสำคัญที่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ทางฟาร์มของเรานะครับ เน้นย้ำก็คือนะครับ ในทุกกรณีที่การส่งหอยเข้าไปแล้วนะครับ หอยมีการ ตายหรือการขนส่งนะครับ ที่จะ กระทบต่อหอยของเรานะครับ เราสามารถนะครับ ถ้าลูกค้าไม่พอใจสามารถเคลมให้ทั้งทุกกรณีครับ เพราะว่าเราเน้นคุณภาพนะครับ ให้ลูกค้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ